วัดดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะครับผม แม่แก้มไปแล้วนะครับผมออกนำหน้าไปแล้ว นี่ นี่ครับทีมงานรถตู้นะครับผมแล้วก็ น้องอุ๋งอิงนะครับก็เตรียมตัวนะครับกำลังจะออกเดินทาง อาบน้ำอาบตากินข้าวกินปลากันแล้วนะครับผม นี่ถึงลาหมู่อ้วน <laughs> วันนี้แม่ก็งด <laughs> งดไปวิ่ง เอาเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ดื้อครับผมดื้อสุดๆนี่แหละ จอมซาอยู่คนเดียวครับผม ตัวเดียวซาอยู่ อ่าแองจี้สตาร์ทรถแล้วนะครับ โอ้แองจี้ขับเองแหละครับงานนี้ <laughs> แองจี้ขับเองแล้ว เอานึกว่าขับเอง <laughs> โอ้โห นั่นนะ ดอกเอกรัตนา เดี๋ยวตามไปครับ มู่นางคอยส่ง <laughs> มู่นางมอง ไปไหนกันอีก ก็ไปไหนกันอีกว่ามู่อ่ะ จะมาน้อง ยูทูบเบอร์สามคน ปียงยิงไปไหนน้อง ฮะ ปียงยิงเดินทางแล้ว ฮะ น้องรอส่งเหรอ รอรอส่ง อ๋อ ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนลงเดียวว่าน่าจะ อ๋อนึกว่าจะวางระเบิด <laughs> นอน <laughs> ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนกับนึกว่าจะวางระเบิด ตีไหนได้ <laughs> นอนดีกว่า อุบลราชธานีนะครับผม นี่ ครับผม นี่ น้องอุ๋งอิงแล้วก็สาวน้อยเป็ดบานแพงนะครับผมคืนนี้อุบลราชธานี สำโรง ตำบลสำโรงเรืออะไรนี่แหละครับผม ลุงเดียจำตำบลไม่ก็ได้นะแต่รู้ว่าเป็นอุบลครับวันนี้ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยครับสีเหลืองอารามสวยเลยสีทอง สวยงาม เอากลน น้องกลนนะ กลนนะ กลน <laughs> เอานึกไป <laughs> สำโรงตำบลสำโรงไม่เคยได้ยิน หรือว่าโรงเรียนไม่เคยชินกับอุบลเหมือนกันครับผม อืมอ่าสวัสดีครับบ่าวเอกรัตนะครับผมก็เจอกันครับผมกับรถดีๆนาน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  ดุเหลือเกินของเรา อืม อืม ชีพก็เดินทางแล้วเนาะ อ่าเอา หมู่วันรอส่งครับอืม เขาไปไหนกันนะน้อง พี่อุ๋งอิงไปร้องเพลงนะ พี่อุ๋งอิงไปร้องเพลง น้องต้องอยู่บ้าน เย่กับผม บ่าวเอกตามหลังมานะครับผมบ่าวเอกตามหลังไป ตึงน้องอ่ะไปด้วยไหม หมู่ไปด้วยไหม ผมอยู่บ้านดีกว่าหมู่ว่ะ <laughs> ผม ผมซาอยู่ที่บ้านดีกว่า <laughs> โอ้ยมีของมาส่งอีกแล้ว ของไผ่นอ เริ่มอีหยัง อ๋อ น้องมูลอะไรนักหนา เออ น้องเป็นอะไรนะดู น้องไม่รู้จักเหรอเออ เออเออ เออ อืม อะไรครับผม ด้านในเลยครับผม น้อง แหมมันดุเหลือเกิน โอ้ อะ เออเอา เอา อ่าไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วอ่า เออเอาแล้ว เอาแล้ว ตั้งบ่าวเอกตั้งคนส่งของครับผมตั้งเปรตเอาแล้วโดโดไอ้โด นี่นิสัย โอ้ ต้องกำราบครับผมปล่อยเอกสั่งไว้แล้วครับผม จัดการเลย ต้องจ่ายเสียงคู่ ดูดูครับ นี่โดนเห็นไหมโดน โดนโดน ต้องโดนครับผม จ่ายแต่เสียงไม่กลัวครับ อืม พอเอกตั้งไว้แล้วนะครับผมแต่ว่ามีนิสัยแบบนี้ก็จัดการได้เลย เพราะว่า แค่ใกล้คนมามากครับผม เปลือไม่ได้เซโดนี่นิสัย งุนงิดตรงเลย <laughs> ไปไหนแล้ว <laughs> งุนงิดตรงใจน้องนาข้าวไม่มาตรงใจงานนี้ นะน้องนะ เออ จัดการเลยดุก จัดการเลยน้อง จัดการเสียโดเลย เก๋นะน้องนะ อันตรพานนะ จัดการเลยเออจัดการเลย <laughs> อารมณ์ไม่ดีวันนี้เสียโดกัน หงุดหงิด <laughs> อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับ ปานางทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับแล้วก็เพจด้วยครับชื่อเดียวกัน แล้วก็ทีมหลังบ้านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณาครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม